ม่วงไหมเฮ้ยมันมีม่วงด้วยเหรอ
โอ้โหต๊อดมีผมตังค์แล้วเหรอ
เอ้ยสีขาวใช่พี่เกศสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นิดเดียวเองครับผม
พี่ต๊อดสวัสดีพี่
หนึ่งสวัสดีครับน้อง112 1209ได้น้อง1209
ไอ้รีวายมึงว่าไอ้คิวเทป่ะเนี่ยเทป่ะเหมือนรุ่นใหญ่อะต๊อดเหมือนรุ่นใหญ่ป่ะเออดูเนี่ยอันนี้
คาการจอรัสไซแหลม
เอออันนี้คิวโอรสอะรู้จักป่ะ
สวัสดีครับ
คล้ายพี่ต๊อดเลยตอนเนี้ย
ไหนมาเดี๋ยวขึ้นให้ใครจะเล่นมา
พี่เกตรับไหมเท่าไหร่
อ่ะ
1ต่อเท่าไหร่
1 ต่อ 5
ไอ้เขียวสีอะไรน้อง
สีส้มพี่
ต่อสีอะไรให้คนละสีให้คนละสี
เอาสีแดง100,000
เอาผมเอาดำผมดำ
ไม่ให้สองคนพอสองคนก่อนสามคน
ส้มกับดำเอ้ยส้มกับแดงนะ
ส้มกับแดง
อย่างละแสนอย่างละแสน
ลงถอดหมวกแก๊ปก่อน
ถอด
เอาออกข่าวครับ
ฮะ
ยังไม่เห็นเลยนะ
หมวกไง
ถอดหมวกก่อนแดงส้ม
แดง
แดงแดงส้ม
ส้มแดงเฮ้ยพี่เกต
มอไซค์ไหมพี่
เฮ้ย
ว่าทรงผมเสียทรงเหรอพี่
มอไซค์สีเขียว
ทำไมอ่ะ
มันก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
มันไม่ได้พี่เกตเป็นไรอ่ะ
คนอื่นเขาอ่ะ
ฮะไม่ได้นี่ไง
ไม่ได้แล้วว่ะ
ทำไมกูได้วะนี่มาไอ้เขียวอะไรเขียวอะไร
เอาคันไหน
ตอนนี้ไม่เกี่ยวนะ
ตอนนี้ไม่เกี่ยว
สีอะไรเอาคันนี้ดีกว่าพี่เกตเอาคันนี้เอาคันนี้คันนี้นี่ง่ายกว่า
เอาเรื่องฝั่งอะไรเมื่อกี้นี่ล่ะ
ไอ้เขียวสีอะไร
ก็ส้มกับแดงไงพี่
ส้มกับแดงคนละแสนนะน้ำหนึ่งต่อเท่าไหร่
5 5 5
โอเคโอเค
ยับ
พี่เล่นเครื่องยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เกต
พี่เกตเล่นเครื่อง
พี่
เฮ้ย
ถอดลูกง้อออกมาเถอะขอร้อง
อ้าวชมพูหวานเจี๊ยบ1165ครับ
หมวกอยู่คนเดียวเนี่ย
ไหนวะชมพูตรงไหนวะกูยังไม่
เห็นสีชมพู
ไม่ใช่พี่ยังไม่ได้ใส่เลยเมื่อกี้เนี่ยพี่ยังไม่ใส่เลยถ้าใส่สีส้มแล้วเนี่ย
พี่สตาร์ทด้วยดิพี่สตาร์ทรถดิ
อ๋ออ่ะ
แบบนี้แหละเล่นเครื่องด้วย
ไหนอ่ะไม่เห็นใส่เลย
พี่เกตอะไรเนี่ย
เอา
พี่งั้นผมว่าให้พี่ให้น้องคนอื่นค่าขึ้นให้ดีกว่าพี่ไม่ต้องขึ้นหรอกพี่ไม่ใส่เลย
เอ้า
คนหลังขึ้น
ไม่ทำไมไม่ใส่เป็นเพราะอะไรวะ
หมวกพี่ถอดอยู่
ไม่เพราะว่าพี่เกตใส่หน้ากากมาไงมันก็เลยไม่ขึ้นหมวก
ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะ
ลูกดี
อ่ะให้พี่ใส่หน้ากากแล้วนะ
เอ้า
อ่ะให้พี่ถอดหน้ากากแล้วยังไม่เอานะยังไม่เอานะยังไม่เอา
ยังไม่เอายังไม่เอาได้เลยไม่เอายังไม่เอา
อะไรวะมึงไม่ใส่หมวกให้กูล่ะ
ตัวบั๊กหรือเปล่าเนี่ยพี่
กูได้ทรงผม
จะแอคอะไรนักหนาว
ให้คนในแก๊งพี่ขึ้นให้ก็ได้หรอ
ขึ้นให้อ่ะ
ไอ้ล็อกลงก่อนล็อกลงก่อนล็อกลงก่อน มาสีอะไรนะสีอะไรนะ
ผมเอาสีแดง100,000
สีส้ม
100,000
ได้มาแดงกับส้มขึ้น
แดงส้ม
แล้วพี่ล็อกดวงซวยกับการพนันด้วย
เฮ้ย
สวย1165ครับ
ฝากด้วยเด้อพี่ต๊อดฝากด้วยเด้อ
165ครับ
พี่โทษครับ
นี่เลขอะไรนะพี่
1165แล้วมาแดกน้องกูเนี่ยนะมาเมื่อวานแดกกูไปเยอะนะ
เอาแดงต่อเดี๋ยวกูออกให้เขื่อนมีงบ 2M
พี่เล่นเลยพี่เล่นเลย
เอาผมเอาแดงแดงกับขาว
แดง
ขาวใช่ไหม
อย่างละแสน
ขาวมาขาวมา
ถ้าตอนนี้ไม่ออกเท่ากับกูจะได้กำไรนะเออ
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่กดเงินเดี๋ยว
ได้ขาวเลยตู้อยู่นี่เลยครับน้องแจ๊ดนี่ข้างหลัง1165ที่รัก
พี่ต้องเจอเลขอะไรพี่
1165
กินไม่ใครอ่ะ
ฮะกินให้พี่
963ไอ้ตอน
963นะ
พี่แดงขาวอีกอย่างละแสน
พี่เกตขอแดงส้มอย่างละ50,000ได้ป่ะ
1165
ทีละคนสิ
ใช่มึงแทง
เลขอะไรนะพี่
1165
เนี่ยมานี่ขอได้ไหมพี่แดงส้มอย่างละ50,000
หน้าไม่เหมือนตัว
ผมเอาแดงขาวแดงขาว
ไม่มันในนี่ดิเอาต้องแต่ถ้าเอาหลายคนน้ำสองนะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาพี่
ให้หลายสีเลยให้หลายสีแล้วแต่น้ำสอง
แดงขาวแดงขาว
นั้นแดงขาวกันนะแดงขาว
โอเค
อย่างละแสนนะ
แดงขาวแดงขาวแดงขาว
เออกำไร1165ครับ
พี่เกตต้องมีแบ่งนะเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย
ให้ได้กันน้องให้ได้กันได้มา600,000ละ
เสียใจด้วยครับ
165
ย้ำนะ
165ไอเอาของไอ
เขื่อมึงเอาดิได้อีกสี่อีก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ขอคนนี้ก่อนเอาฟิล์มก่อนฟิล์มก่อนฟิล์มมาแดงส้มนะ
แดงส้มนะ
อย่างละ50,000นะมาแดงส้มไหมแดงส้มแดงส้มแดง
โอ้ยเสียใจด้วยออกเหลือง
อะไรสีส้ม
เหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง
เหลืองส้มอีกอันหนึ่งน้อง
ไม่ส้มมันจะเป็นอีกแบบนึง
1165ครับ
น้องเอา
อันนี้
เอาขาวเอาขาวดำขาวเอ้ยเอา
นี่แหละ
เอาขาวแดงขาวแดงขาวแดง
เอาขาวแดงเหรอ
ใช่ใช่ขาวแดงอย่างละแสน
ขาวแดงนะอย่างละแสน
ขาวแดงขาวแดง
มาหน่อยดิไอ้เหี้ย
เอ้
ยเหี้ยโดนอีกแล้วไอ้เขือรอบสุดท้ายมึงเอาดิสองสีอ่ะ
1165ครับน้องชาย
ไปเสียทีละ200,000
ไม่เหี้ยเล่นเอง
ดำขาวดำขาว
ดำขาวอย่างละแสนพี่
ดำขาวอย่างละแสนไป
โอเคครับหนึ่งสองฮึบ
ดำขาวดำขาวดำ
ดำ
เท่ากับ
ได้เท่าไหร่วะ
ได้500,000 500,000 500,000
เลข1209ครับเฮีย
1209เรียกกูเฮียกะเล่นกูยาวเลยแล้วเนี่ย
เอาอะไรดีเขียนน้อง
ขอไม้เด้ขอไม้เด้พี่
ส้มฟ้า
ส้มฟ้า
ล็อกแป๊บนึงมันแทงเรามาทั้งหมด6ไม้ใช่ไหมมันถูกไม้หนึ่งเท่ากับเราได้กำไรแค่แสนหนึ่งไงตอนนี้เอาใหม่ส้มฟ้าใช่ไหม
ส้มฟ้าพี่
ส้มฟ้ามาส้มฟ้าไปล็อกส้ม
ส้มฟ้า
ส้มฟ้า
ฟ้าฟ้า
เออ
เอาดำอยู่แล้วโดนไป200,000เลขอะไร
นิดเดียว
อะไรอ่ะ
อ่ะต่อ
พี่ต๊อดเอาเลย
มึงได้อยู่ได้มึงได้อีก4 ที
ส้มฟ้าเหมือนเดิม
ส้มฟ้าเหมือนเดิมล็อกขึ้นล็อก
หนึ่งสองฮึบ
ส้มฟ้า
ส้มฟ้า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 
มาได้ไงวะ
1165ครับ
อันเนี้ยกูรู้
รู้
ไม่ขาวก็ดำ
อ่ะ
ขาวดำ
เอาขาวดำ200,000
อุ้ย
สูงต่ำได้ไหม
โอ้โห
เอาสีกลางอ่ะ
รวยเลยดิ
ฮะสูงต่ำอะไรวะ
เอานี้ขาวดำอย่างละแสนแล้วก็ขาวดำอย่างละแสนแล้วก็เอาชมพูด้วย100,000เป็น300,000
ผมไม่เอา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 
ก็ได้เอาขาวดำ
เอางี้ให้แทง3สีแต่ลดน้ำ3เอาไหม
ไม่เอาเอา2สีดีกว่า
2สี
เอาขาวดำ
ขาวดำปะ
นั่งเลยน้อง
มาขาวดำ
ขาว
ล็อก
ดำ
ล็อก
ขาว
ขาว
ดำขาวดำ
ล็อก
ขาวดำ
ล็อกล็อกเอ้ย
เฮีย
1165
โอ้โหพี่ต๊อดตั้งใจเย็นๆนะครับจะแทงเยอะพี่
แค่เหลือไม้เดียวมึงเอาอะไรใครเลือกดิไอรีวายมึงลองเลือกไอเขียนเลือกดิ
เอาผมหัวแดงอ่ะ
แดง100,000
อีกอันหนึ่งส้มไม่ได้นะพี่ต๊อดเอาเด็
อ่ะส้ม
แดงส้ม
ส้มอย่างละแสน
ล็อกแดงส้มล็อก
แดง
แดงกับส้มอย่างละแสน
แดงส้ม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 
เย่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 
949
11209ครับ
ถ้ากูต้องให้ใครน่ะ
ให้ผมก็ได้ผมแบ่งน้อง
อ่ะ เลขอะไรนะ
1209ครับเฮียไว้เลขอะไรเนาะ
เฮ้ยมัน
949พี่
แป๊บนึงนะมันเท่าทุนละเท่าทุนป่าวะ
แล้วมันดู
เท่าทุนป่าวะ
ได้แสนเดียวเองเหรอพี่
เออเอาไปก่อนพี่โดนพี่มี4 ล้านพี่เหลือ3,500
เท่าไหร่วะรอนะไม่รู้ว่ะกูมีเงินเท่าไหร่วะเนี่ย2,200,000อ๋อ
ก็ต้องบวกเยอะอยู่เดี๋ยวนะพี่
กูได้กำไรเหรอวะ
ผมมีอยู่4.2 ล้านเหลือ3.5 ล้านตอนแรกเหลือ3 ล้าน
ต่อได้มา500,000เหรอเลยนั่นก็ใช่ป่าวะ5หรือ8
ไม่ผมมีอยู่4.2 ล้านผมเหลืออยู่3.5 ล้านก็ความจริงกันผมเหลืออยู่3 ล้าน
เอามาต่อมา
ดำ
ผมขอรอบนี้แบบ2 สีแล้วขึ้นพร้อมกันเลยได้ไหมพี่2 คนอ่ะ
โอ้โห
มา
โอ้ยอย่ามึงโดนนะ
เจ้าโดนพี่เกตพี่
เกตไว้ห่างเต่าด้วยเหรอ
ได้ไหมล่ะพี่
เชื่อใจ
ว่าดำขาวนะ
นาคหน่อย
ดำขาวครับพี่
ล็อกสีน้ำออกเยอะแล้วน้องเชื่อพี่ไปขึ้น
ปึ๊บ
ปึ๊บ
สีฟ้า
ดำ
ดำขาวดำขาวเปิดนี้มีกำไร
อะไรนี่สีอะไร
ดำมันไม่
ดำ
ไม่ใช่
ดำอันนี้ดำ
ไม่ใช่อันนี้
ดำเอาถามไป
ดำมันก็คือสีหนึ่งดิอันนี้ไม่ใช่ดำ
อันนี้คือสี
แล้วอีกอันนึงอ่ะที่เป็นสี
เอออันนั้นน่ะดำ
ดำล้วน
อันนี้ออกอันนี้เขียว
อันนี้เขาเล่นกันดำนะพี่
ไม่ดำดำก็สีดำล้วนดิไม่อย่างงั้นก็ดำดำมันก็มีหลายอันดิอย่างนั้นอ่ะเอาไหมอันนี้ยกอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับเอาไหม
ได้
อันนี้
คนเขาเล่นกันนะอันเนี้ย
ไม่สีดำก็คือดำล้วนรอบหน้าถ้าออกอันนี้คือยก
รอบหน้าถ้าเป็นสีนี้ตีเป็นสีดำไหม
ไม่เอานั้นก็สีดำมันมีสองอันไงมันก็ยากไง
อันนี้คือสีอะไร
ไม่ยากนั้นก็ยก
งั้นยก
ยกไปก็ยกไป
งั้นเอาอะไรเขือ
ดำนะกูว่ามา
กูว่าชมพูอ่ะ
ดำ
ชมพูที่มันเป็นสีม่วงๆอย่างนั้นอ่ะเห็นไหมอันนั้นนะเขาคือเรียกสีชมพูนะพี่นั่นอ่ะที่มันใส่อ่ะที่มันเป็นสีม่วงๆอ่ะ
อันนี้คือ
เขาเรียกว่าสีชมพูนั่นแหละ
อันนี้สีชมพูก็มันก็เป็นสีชมพูป่ะวะ
มันเป็นสีม่วงม่วงชมพูอ่ะ
แต่ว่าสีส้มมาไหนวะขอดูสีส้ม
พี่ตองผมว่าชมพูฟ้า
ชมพูฟ้า ชมพูฟ้า
ไหนกูลองขึ้นเด้ชมพูฟ้าใช่ไหม
พี่เกตมันไม่มีหมวกพี่
ผมพี่ใส่หมวกอยู่แล้ว
เอ้ยอ่ะล็อกไปชมพูฟ้าแสนหนึ่งนะชมพูฟ้า
อันนี้เหรอส้ม
เหลือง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 
เหลืองแดงเหลืองแดง
กูเอายาวขาวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
116เมื่อกี้ตอนเอาขาวนะ1165
ขาวดำไหม
แต่ดีนะที่ไอ้เขือมันเลือกผิดอ่ะ
เฮ้ยอะไรน้อง200,000เดี๋ยวเอาไอ้แขนแล้วอีก3เปิดเอาอะไร
ชมพูฟ้า
ชมพูฟ้าพี่
อ่ะชมพูฟ้าชมพูฟ้า
ชมพูฟ้าชมพู
สีส้มไอ้เหี้ยได้อีกทีเดียวคือเอา
อ่ะ1165
เอ้ยอันนี้ถ้าอันนี้นะสีส้มรอบแล้วผมก็ได้ดิ
1165ไม่เมื่อกี้มัน
รอบนี้กูขอเปิดรอบนี้กูขอเปิด
เมื่อกี้มันแดง
เอาแดงขาว
แดง
อย่างละแสนเสียโป้ค่อยกาไม่หมดก็แค่เหลือน้อยวะเหมือนบาคาร่า
แป๊บนึงนะไปเพิ่มมึงลงก่อนลงรถก่อนยังลงรถก่อนมึงลงรถก่อน
ลงแล้วลง
ไอ้เหี้ยไม้ละแสนแล้วแทงถูกกูจนได้ดิ
โอเค แล้วกูแม่นด้วย
ทอด
เอาขาวแดง
เอาแค่200,000พอน้อง
ก็ 200,000ยังไงพี่
ไม่ก็เมื่อกี้บอกว่าไม้เท่าไหร่นะ
ก็ไม้ละแสนแดงแสนหนึ่งแล้วก็ขาวแสนหนึ่งไงที่ผม
คิดว่าจานละล้านเอามาใส่
อ่ะหัวรถท้ายรถบุ้ม
แดงขาว
แดงขาว
ส้มฟ้าส้มฟ้า
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโดนทุกเปิดแต่เหลือทุกไม้เหี้ย
1165 1165ว่าไอ้เขือแม่นเว้ยจริงๆนะไอ้เขือแม่นนะใช่เขือแม่นจัด
เปิดแล้ว200,000นะเรียกอะไร
ส้มเหลือง
ไอ้เขือเรียกอะไร
เหลือง
พี่รอจ่ายตังค์เลยเฮ้ยไม่ใช่รอรับกันเลย
ส้มเหลือง
เฮ้ยได้
ส้มเหลืองส้มเหลือง
ส้มขาว
เหลือง
เย็ดเย็ดเหลือง
อันนี้ส้มเหลืองว่ะอันนี้เหลืองใช่
1209ครับ
อะไรวะ
yes yes
ไอ้มี่อยู่ไหนไอ้คินไอ้คิน
ฟ้าดำฟ้าดำ
ไอ้มี่อยู่ไหน
มันเพิ่งไป
ฟ้าดำทมินไป
มันมีแต่มันมีใช่ไหมฟ้าดำ
มีพี่
เผาที10มาดิ
yes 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 yes
โดนอ่ะคือ200ติดเลย 1M
1209
ไอ้ฟิล์มขึ้นดิ
ไอ้กับกูเพิ่ง
ไอพี่ให้น้ำเท่าไหร่น้ำห้าใช่ปะไอ้น้ำห้าพี่ต้องจ่าย400,000ด้วย พี่จ่ายผิดมา3 ตาแล้วเนี่ย
ถือว่าให้น้องนะพี่เนาะ
เออสามตาแล้วนะพี่จ่ายแสนกันนะ
ฮะ
ใช่เพราะว่าถูกต้องไงมันต้องจ่ายแค่400,000เพราะเองแทง2 รอบไงพี่จ่ายผิด
จ่ายมารอบละ500,000
ใช่จ่ายรอบละ500,000จ่ายไป3 รอบอ่ะนั้นพี่ให้จ่ายอีกรอบหนึ่ง เลขอะไรเลขอะไร
1209
พี่ล็อกโดนโยนงานให้ผมขึ้นเลยเนาะ
ขอบคุณครับ
โอเคโอ้กูจ่ายผิดมาตั้งนานไม่มีใครบอกกูเลย
เขาเรียกเงียบเนาะ
เออเงียบเลยนะ
เอา
ล็อกได้โดนอีกไม้หนึ่งกูไม่เอาละไม่เอา
นี่ให้ฟิล์ม
ไอ้ฟิวจากฟิล์มมาอะเอานะ
ม่วงฟ้า
ม่วงฟ้า
แสน
ม่วงฟ้าอย่างละแสนฟิล์ม
ม่วงฟ้าม่วง
เออเนี่ยดำ
เชี่ยกูจะเอาดำอยู่แล้ว
1165
พี่ต่อเอาดิ
ต่อไปม่วง
รอบนี้นะ ขาวกับม่วง ไอ้ขาวชมพูขาวชมพู
เปลี่ยนใจนะเปลี่ยนใจนะขาวชมพูนะขาวชมพู
ขาวชมพู
ขาวชมพูจงไม่มาเพียง
กูจะเอาเหลืองอยู่แล้วไอ้เหี้ยผมยังไม่ได้แปรงฟันเหี้ยแม่ เรียกอะไรพี่ ไอ้เขือเอาดิ
ดำขาว
ไอ้เขือมันแม่นเว้ย
ดำขาวพี่
ออกแดงรอบนี้พี่
ไปดำขาว
แดงเขียว
ดำขาว
ดำขาวจงไม่มา
จะเอาส้มอยู่แล้วเพราะว่าฟันเหลืองคู่กับฟันส้ม
1165เห็นไอ้เขือกูคิดว่าจอดิ
เอ้ยอันนี้ยังเท่าทุนอยู่ ไม่เท่าเลยไอ้เหี้ยเหลือ 3M ถ้วน จาก4.2 ล้านเสียไป1.2 ล้าน
ไม่ใช่อะใช่เหรอ1.2 ล้านเหรอ
ใช่เอ้ยร้านได้รีวายมาอีกหรือใครไม่อีกวะเมื่อกี้เนี่ย200,000ก็มาเสีย
ผมได้ผม
เอา
อยู่แล้วแต่ไม่ได้ไปเช็คชื่อทำได้
เอาแดง
ไอคิน
เอาแดงกับชมพู
แดงกับชมพูมาแดงชมพู
เขียวเขียว
แดงชมพูแดงชมพูแดงชมพูจงไม่มา1165มันไม่มาว่ะ
ตอน
เอากูให้มึงไปทำทุนนะมึงผิดได้มาเนี่ยไอ้เขาเรียกอะไร มึงไปทำทุนเลย
1007
ไอ้เขือแม่นเว้ย
เอา700,000ละ
ไอ้มี่เผาที20
เปิดทีละแสนก็ได้หรือเปิดทีละสองเลย
ขอผมขอสีเดียวทีละสีดีกว่า
ได้มายาสีพี่ให้น้ำ7
อ่ะ สี ดำ
กัน
อาดำอาดำ
ถ้าดำออกนี่แม่นจัดเลยนะ
เอออุ้ย
ไม่ใช่อันนี้ยกใช่ครับไอ้เขือ
สีขาว
สีทอง
ไอ้ดำถ้าอย่างนี้ออกมาจะเป็นดำต่อ
ดำ
ฮะ
ดำต่อ
ดำเหรอจริงอ่ะ เท่าไหร่นะเขือ
แสนนึงไงพี่
เออ
ดำต่อเลยพี่
อ่ะ1165จับต่อเลยเหรอ มา
เขือมึงเปลี่ยนสีเบิ้ง
ได้
เชื่อกู
ดำต่อเลย
มันแบบ
รอบพี่มันจะไม่
มึงเห็นไหมล่ะไอ้คำว่าดำต่อโดนทุกลาย
1165
บอกแล้ว
ดำต่อเลย
อย่าเขือมึงเห็นไอ้นั่นไหมไอ้เมื่อวานเนี่ยดำห้ารอบอะไม่มาสักรอบเลย
มาได้ต่อได้ต่อ
ขออีกรอบดำอีกรอบ
ดำ
แดงนะ
มันมีอยู่8-9 สีอะ
1165ดำต่อดำต่อ
ได้ไอ้แดงไอ้ฟิล์มดู
ส้มนะอะไรเนี่ย
เอาแดงเอาแดงเขือเอาแดง
แดงแสนหนึ่ง
แดงแต่ตอนนี้ออกดำอันนี้ออกดำโอ้โห
แดงย้ำเขือ
1165 1165
แดงต่อเลยครับ
ดำดำมา
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
โอ้รถมอเตอร์ไซค์
แดงแสนหนึ่ง
แดงแสนหนึ่ง
ดำไปแล้ว
โอ้โห
จะเล่นส้มได้เหลืองกินรีบ
เหลือ200,000พี่ตอน
ไหวอยู่เอาดี
กูได้เป็นล้านเลยโอ้โหได้2 ล้านแล้วฮะเหลืองแสนหนึ่งมา
ฟันกูเหลืองด้วยยังไม่ได้แปรงฟันมาดิ
โอ้โหดำจริงด้วยว่ะเขือ1165เขือ
ผมขอดำแสนหนึ่ง
โอ้ยดำย้ำหรอ
ผมดำย้ำแสน
ดำย้ำแสน
เอาดำไหมกับพวกมัน
เฮ้ยเอา
เอาแดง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 เลยแดงแสนหนึ่ง
เอาแค่คนเดียวก่อนเอาขึ้นอันนี้ของไอรีวายก่อนรีวายขึ้นก่อนนะโอเคครับที่รับแป๊บนะ
กูไม่เป็นไปย้ำหรอก
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหหมามืดว่ะ
ป่วยโดนเลยวัน700,000ที่ได้เขือมาเมื่อกี้นี้
949
เงินที่พี่ก่อฝากน้องสารต่อเลยนะ
เกลือทั้งคู่
เฮ้ยอ๋อเขาให้ผิดเนาะ
โอเค
แล้วก็540,000
ไม่งานรวยนี่หว่า
เลขอะไรนะ
949
แสนสุดท้ายพี่ตอนเอาสีอะไร
เอาแดงแดงแดง รักจะแรงฤทธิ์
โดนมาแดงมาแดงแสนหนึ่ง
นี่ไงเจฟฟี่ป้าเบอร์
โอ้โห1165
ว่าไปเล่นโป๊กเกอร์ป่ะอยากนั่งเล่นโป๊กเกอร์ป่ะ
165
โป๊กเกอร์ไหมพี่ไหมโป๊กเกอร์ไหมขำๆเขียนเล่นโป๊กเกอร์ไหม
แล้วพวกนี้เล่นกันนะ
โป๊กเกอร์ถ้าใคร stream ก็เอานั้นมาปิดไว้ตรงกลางอ่ะกันเหลี่ยมไว้
มันเล่นกันนะไอ้พวกนี้เล่นได้นะเล่นเด็กพวกไอ้ฟิล์มเล่นปะเล่นที่บ้านได้นะ
แสนหรอไม้ละแสนหรอ
เอาร้านหนึ่งไหมร้านหนึ่งไหม
ไข่อ่ะน้ำไม่ล้าง
แบบตาละล้านนะโป๊กเกอร์นะ
ตาละล้านแบบ
ละล้านแบบเล่นกันคนละล้านอ่ะ
ได้นะ
แบบไม่มีต่อรองอะพี่วัดไปเลยอะ
ได้ไปเลยไอ้เช็คชื่อก่อนไอ้ล็อก
ไปนอนด้วยแล้วกิน
ไอ้
ใช่น้อง
ไอ้ใครเล่นโป๊กเกอร์ไหมตาละล้านแบบไม่เปิดไพ่